ักทีหนึ่งเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนครับสวัสดีครับรสวัสดีครับอาจารย์ครับช่วยแนะนําตัวสักหน่อยนะครับว่าเก่ยอย่างครับเป็นใครอะไรครับผมน้ยสนองกันทักแมงครับผมเอชอบทำทุเรียนแล้วที่นี่บอกมีความมู้ก็เลยปลูกไปกับปูกกระตายกระตายครับที่อาจารย์เออเกินไว้ข้างหลกเลยครับผมปลูกได้สองปีก็นั่งแทนเหลืองนั่งแทนเนาะอาารนั่งแทนนี่คือเตรียมตัวสําหรับชาปักิจเนาะเตรียมปวดตายตอนนั้น อันไอสนองนะครับเนาะผมขอถามกยเจอว่าตอนนั้นตีของเขานี่มันกี่ให้ครับเนี่ยที่เขาปลูกประมาณสีไรปายครับซีไรปายครับตอนนั้นปลูกอย่างอยู่ก่อนที่เขาจะปลูกกล้วยครับแล้วจะได้ถึงมาปลูกทุเรียนครับเพราะว่าชอบกินทุเรียนตอนนี้บ่มีโอ้คบฮู้ตีจะมาพัฒนามันแล้วมันปลูกแล้วก็ตายปลูกก็ตายแล้วมันติดเดนมันต่ำแล้วมันแจฉครับแล้วตีนี่มันเป็นตีแจฉเป็นตีน้ำนะครับเนาะเป็นตีแจ้แม่แม่นี่นะแล้วเขาปลูกกล้วยเพราะเขาชอบอยากกินทุเรียนครับ เก<ร>าะลยเอามาปลูกตอนนั้นต้นมันอายุสักมันสูงต่ําขนาดไหนที่เอามาปลูกเริ่มต้นอ่ะประมาณห้าหกสิบเซนครับห้าหกสิบเซนครับนี่ก็ถือว่าจริงๆมันกับมาตรฐานนะสาหรับการเจริญเติบโตแล้วเอาปลูกไปน่ะดูแลจะได้ครับตอน,นแรกๆก็บ่ได้บ่ได้มีความหูแล้วก็ปลูกกล้วยแล้วก็ที่นี่มันก็บบใหญ่กใใใ็ใส่ปุ๋ยเมือนใส่เตื่อประมาณสักสองเดือนสามเดือนมันใส่ใส่ปุ๋ยตางดินทลนี่บวมมีก็เลยเสาะหา ซอหาว่าอย่างตีมันจะมาใจ้ครับทุเรียนได้กันเลยไปดูในเฟซก็เลยสั่งในเฟซมาอีกประมาณเดือนหนึ่งคุณเจี๊ยบก่อมาติบ้านนี้เลยอ๋อวแผ่นมามาีิบ้านคุณเจี๊ยบรู้ว่าเขาสั่งมาใช่ครับเลยมาติดตามต่อผลครับครับตอนนั้นตอนที่เขามานั่นไออย่างมาเกิดขึ้นกับทุเรียนเขาพงครับตอนนั้นมันมันเหลืองมันมันต้นน้อยตอนนั้นกี่ปีละสองปีปลายสองปีปลายครับผมครับสองปีกว่าครับสองปีกว่าแล้วก็ทุเรียนเกิดอาการเหลือง เหลืองแล้วใบใหญ่ใบดบใบ,บโตครับแลวโรคที่เกิดขึ้นกับทุเรียนม,มีมีมีเชลาเชลาครับผมมันมัน,เป,นเป็นเป็นชุดเป็นชุดแล้วเหลืองนะฮะเหลืองครับตอนนั้นมันยังมีกล้วยอยู่ก่อนที่มันเป็นเกิดไฟทอดมีอยู่ครับก,กล้วยตีตีคุดจากหลองเนี่ยมามาถมบนนี้แล้วเนี่ยมันก็ออกมาครับมันก็อ,นอยู่ในป่ากล้วยหมายความว่าทุเรียนอยู่ในป่ากล้วยครับผมกล้วยที่ล้อมรอบทุเรียนหมดใช่ครับก็หมายความว่าม,ามีปัญหาละ ะะรโรคจากกล้วยไปติดทุเรียนครับทุเรียนดูแลบด,ดีมาได้กินปุ๋ยกินยาครับก็เสียหายครับพอหามาใจชุดแรกเกิดอย่างขึ้นครับก็ประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยผมก็ฉีดทุกทุกทุกเสราร์ที่ว่าว่าพอวางวันไหนวันวางวันเสราร์ผมก็ฉีดวันเสราร์เลยอาทิตย์ตละครั้งอาทิตย์ละครั้งแล้วก็ฉีดแล้วก็ประมาณเดือนเหนือแล้วก็ที่นี่มันก็จะหันผลแล้วก็เนี่ยมันก็จะแตกยอดแตกยอดแล้วที่มันก็จะออกมาพร้อมกัน แลวใบใบจะใหญ่ด้วยใบใหญ่ขึ้นครับใบใหญ่ขึ้นอันนั้นหันตั้งแต่ครั้งแรกที่มาใจประมาณเดือนหนึ่งประมาณเดือนนึงนะครับนี่อายุ4ปีแล้วครับตอน4ปีเนี่ยพาดผ่านมาฮอร์มูจักกับสูตรใหม่เนี่ยตอนเวลาไหนครับพอดีคุณเจี๊ยบก่อนแนะนำมาว่าไอตัวเก้าเนี่ยว่ามามีแล้วเรนจะใจพัฒนาเป็นสูตรใหม่เป็นผง ครับแล้วเนี่ยใจง่ายตัวใครตัวซานก็เป็นผงใช่นะครับแล้วก็เวอร์แพนก็เป็นผงครับตอนนี้ใจง่ายกว่าเดิมใจง่ายกว่าเดิมมันง่ายกว่าเดิมจะได้ครับก็เวลาเวลาตักก็มันก็ปริมาณมันปอๆกันแล้วก็เลยใส่แล้วเนี่ยมันปริมาณเต่าเดียวกันเต่าเดียวกันบบยุ่งยากบบยุ่งยากแล้วก็ละลายแล้วก็พันชัดเจนขึ้นถ้าเป็นน้ำนี่มันต้องไปจังไปตวงแล้วเนี่ยมันก้าบบถูกอ๋อเป็นน้ำเป็นขวดครับมันก้าบบถูกอันนี้เขาว่าง่ายคือเขาใจจ้อนอันเดียวใช่ อันนั้นต้องไปใจ้ฝ่ามันถัวเป็นซีซีแถมไอตัวนี้ใจ้จอนอันเดียวตากตึงเวอร์แพนอะมิโนตากตึงเวอร์แพนไคโตซารถูกครับง่ายเลยง่ายเลยครับง่ายปุ๊บแล้วผลของการที่เอามาใจ้น่ะเริ่มใจ้ตั้งแต่เมื่อใดครับก็ประมาณต้นปีนี่ครับต้นปีหกแปดนี่นะมกราเนี่ยตอนนั้นเอามาทําช่วงที่ทุเรียนเฮากําลังเป็นจะไดพ่องตอนนั้นจะเอาเอาหน่วยมันจะเอาหน่วยมาละเอาหน่วยมันเลยทําฉีด เพื่อทาใบมันทาใบก่อนครับสะสมอาหารใบครับในตอนมกกะลาฮะนามแล้วก็พอสะสมอาหารเสร็จมันก็จะออกดอกออกดอกเป็นไ้พ่องต้นสี่ปีนี่ก็ออกดอกแต่มันบัดติดลูกคะครับออกดอกหน้ากอออกดอกกี่ต้นออกดอกนี่สักสิบสิบกว่าต้นครับสิบกว่าต้นสิบกว่าต้นก็ถือว่าจะเป็นซอนเป็นแล้วเนาะจะเป็นครั้งแรกเปี๋สาวเนาะครับผมมันเป็นสาวจีแล้วเนาะครับย่หมายความว่ามันออกมาสิบกว่าต้นตอนแล้วพอตอนที่มันออกมาสิบต้น เขาดีใจวะดีใจเขาแต่ว่าเวลาตี่มันออกดอกแล้วมันจี่มันบานแล้วนะมันก็โรน,นไปแล้วก็มันมีออกมาอีกบางต้นอ่ะสามรุ่นเลยตอนนี้ก็ยังมีอยู่อีกเพราะตอนนั้นเราเข้ามาเข้าใจวิธีการบำรุง<ช>หรือเปล่าใช่ครับใช่เพราะว่าบอกบอกบอกห้จักว่าวิธีมันจะเอาหน่วยมันจะใดฮะอ๋อแล้วกว็บัถถามไผ่บามครับ ฮักใจฮักอย่างเดียวแต่บาดามไผ่ว่าจะออกจะฉีดตัดใดนะครับจะฉีดตัดกิ่งกะจะฉีดตัดใบกะจะฉีดลกทรงพุ่มมันก็จะใดเขาบ่มีความรู้แล้วเขาเรียนรู้เพิ่มเติมจะใดบ้างครับแล้วตอนนี้ก็ไปครับปีปีเพราะมีต้นใหญ่อยู่ต่อที่ผมผมทำน่ะครับที่นี่รอบที่ผนบอกว่าต้องคัดดอกมันออกอย่างเงี้ยเออเด็กครับมันมันดอกหนักรับต้นใหญ่ที่มีมีต้นใหญ่อยู่ประมาณหกต้น ต้องใส่อดดอกออก่องนี uh, so mm. ่นะครับใส่อดดอกออก่องเออเว้นช่องให้มันมีอากาศเข้า่องอ๋อครับนรชุกครับครับผมแล้วก็ทําให้ต้นเนี่ยนะครับมันมันจะต้องอาหารให้มันแบบเป็นเลี้ยงดอกหน้าเกินไปครับผมอันนี้พอเข้าใจแล้วเนาะรัวแบกอ่ะอ๋อมันบอกเขาแล้วบอกคนละแบบแบกนักลําไปว่ะอ๋อดอกแบกนักก่ต้องแต่งดอกอกห้องครับอาหารแบบปอเพราะตอนเป็นผลก็เหลือไว้จํานวนหนึ่งครับอ๋ออันนี้ได้เข้าใจแล้วเนาะครับครับตอนนี้ได้เข้าใจแล้วแต่สิ่งที่เราภูมิใจคือ ต้นตายแล้วฟื้นมาเกือบตายแล้วฟื้นขึ้นมามีความสุขอยู่ตรงนี้ดังนั้นวันนี้เขาก็คงอู้กันแค่เพียงว่าสิ่งที่เขาเห็นก็คือจากต้นที่มันเหลืองดูแลบดีเข้าใจวิธีการดูแลคือมันมีอาหารที่ดีแล้วครนะครับต้นมันจะตายอยู่แล้วแต่มันฟื้นขึ้นมาส่วนเรื่องของการดูแลนั้นเดี๋ยวเขาศึกษากันใหม่คใช่ผลิตภัณฑ์นี้เข้าไปช่วยเหลือเอาเฉพาะเรื่องการที่ว่าต้นมันฟื้นมาเนี่ยมีความสุขจะได้พิ่มแล้วครับผมมีความสุขดีครับเพราะว่าเพราะว่าเวลาใช้แล้วอ่ะ ไอ้โลกอย่างเงี้ยมันก็จะจะบะมีจะบะเกิดขึ้นอ่าหนึงน่งหนึงน่งหนึ่งของของของโลกแล้วแล้วเนี่ยใบก็จะงามอ่าถ้าหากว่าใจ้ผลิตภัณฑ์ตัวตัวนี้แล้วอะ่ะเขาก็จะได้สบายใจเพราะว่าถ้าเขาบะมีเวลาที่จะไปชีดตุกอาทิตย์เนี่ยสิบห้าวันกับผนก็ได้อ่าแต่ใบมันก็ยังคงคงคง,คงงามแล้วหมดแมงอย่างนี้ก็บ่ใครมีตีจะมันยุง่งตั้งตั้งตงดินก่ถ้ามันมีปัญหาก็ใจ้ผสมแล้วก็ลาดลาดทางโคนด,นดินตัวครับครับผม อันนี้ก็คือหนึ่งในสิ่งที่เรียกกันว่าความมหัศจรรย์เริ่มต้นนะครับของการเริ่มต้นที่เอาทุเรียน260กว่าต้นอายุ2ปีรอดมาจนถึง4ปีและก็มีใบที่สมบูรณ์มีต้นที่สมบูรณ์ขึ้นแต่องค์ประกอบของความรู้ในสิ่งรายละเอียดต่างๆเพื่อได้ผลผลิตนั้นขนาดนี้พี่สนองกําลังศึกษาอย่างจริงจังเพื่อที่ว่าปีหน้า จะได้ชิมผลผลิตของอายุ4ปีนี้ให้เต็มที่เต็มทางนี่ก็คือความสะดวกสบายอีกหนึ่งอย่างที่พี่สนองยอมรับก็คือว่าความง่ายในการผสมนะครับว่าใช้ง่ายและมันก็ละลายไวนะครับผสมโดยใช้ช้อนเพียงช้อนเดียว <Okay. S 1> ตักทั้งอะมิโนตักทั้งไขโตซศาสตร์แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งนี้สามารถช่วยให้ต้นทุเรียนที่กําลังนั่งแท่นเตรียมตัวตายนะครับได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพื่อรอปีหน้าเพราะขนาดนี้เพราะ บ่มความรู้อย่างจริงจังเกี่ยวกับทุเรียนจากผู้ที่เรียกกันว่าที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์3เกลือวัวแพนคันบอกทุกรายละเอียดครับว่าวิธีการไว้ดอกวิธีการไว้ผลวิธีการบำรุงดูแลแล้วต้นนะครับที่สําคัญการตัดแต่งทุกอย่างเป็นเรื่องของการทําให้ฮอร์โมนมาเต็มที่อย่างไรวันนี้พี่สนองได้รู้แล้วและนี่คือหนึ่งในความภาคภูมิใจของทุเรียนทินหนาวครับที่หมู่9แหงนี้นะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายถือว่านี่เป็นต้นแบบอีกต้นแบบหนึ่ง ของการใช้3เกลอือสูตรใหม่เพื่อสร้างความใช้ไลให้กับส่วนตัวเองวันนี้เราทั้งสองขออนุญ,ญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกับความสุขแบบนี้กับทุกพื้นที่ในประเทศไทยกับ3เกลอืวอวัคแพนสูตรใหม่นวัตกรรมใหม่ใช้ไลยิ่งกว่าเดิมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ